ครับผมเรียบร้อย รีวิวบ้านหลังใหม่นะครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ ครับมาดูกระจกไม่ใส่เหล็กดัดนะครับ นี่ครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ ครับมาดูกระจก นี่ครับ โอเคสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาดูบ้านใหม่นะครับบ้านเอื้อนะครับอันนี้เราติดเหล็กดัดเรียบร้อยนะครับใส่หน้าต่างห้องนอนเราก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานเกล็ดออกแล้วก็ติดกระจก ครับ ดูลายพื้นครับเป็นพื้นไม้นะครับ ไม่ใส่เหล็กดัดนะครับ นี่ครับ ชึบ โอเคครับเปิดออกมาก็จะเห็นภาพวิวแบบนี้นะครับ น้ำก็ถือว่ากว้างพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้แคบ ครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำครับ นี่ ห้องนั่งเล่นนะครับ ครับมาดูกระจกห้องครัวนะครับห้องครัวจะมินิหน่อยนะครับไม่เล็กไม่กว้าง นี่ครับ ข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับ นี่ครับ โอ้ดูห้องครัวนะครับห้องครัวจะมินิหน่อยนะครับไม่เล็กไม่กว้าง นี่ครับ ข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาดูบ้านใหม่นะครับบ้านเอื้อนะครับอันนี้เราติดเหล็กดัดเรียบร้อยนะครับใส่หน้าต่างห้องนอนเราก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานเกล็ดออกแล้วก็ติดกระจก ครับ ดูลายพื้นครับเป็นพื้นไม้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันด้านในครับ ชึบ โอเคครับเปิดออกมาก็จะเห็นภาพวิวแบบนี้แหละครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาดูบ้านใหม่นะครับบ้านเอื้อนะครับอันนี้เราติดเรดดัดเรียบร้อยนะครับใส่หน้าต่างห้องนอนเราก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานเกล็ดออกแล้วก็ติดกระจก ครับ ดูลายพื้นครับเป็นพื้นไม้นะครับ ด้านในนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับ อันนี้ห้องนอนนะครับ ดูห้องครัวนะครับห้องครัวจะมินิหน่อยนะครับไม่เล็กไม่กว้าง นะครับ ข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับครับอยู่สบายครับแบบนี้ นั่งได้นานครับ นี่ครับ มาดูด้านในนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับ อันนี้ห้องนอนนะครับ ดูห้องครัวนะครับห้องครัวจะมินิหน่อยนะครับไม่เล็กไม่กว้าง นะครับ ข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับนี่ครับผมเรียบร้อย รีวิวบ้านหลังใหม่นะครับห้องนอนเราก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานเกล็ดออกแล้วก็ติดกระจก ครับ ดูลายพื้นครับเป็นพื้นไม้นะครับ เป็นประตูบานเลื่อนนะครับนี่ครับ ประตูแล้วก็ใส่ เหล็กดัดทั้งหมดนะครับ ด้านในนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับ อันนี้ห้องนอนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันด้านในครับ ไม่ใส่เหล็กดัดนะครับ นี่ครับ น้ำก็ถือว่ากว้างพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้แคบ ด้านในนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับ อันนี้ห้องนอนนะครับ ห้องนอนเราก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานเกล็ดออกแล้วก็ติดกระจก ครับ ดูลายพื้นครับเป็นพื้นไม้นะครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ ครับมาดูกระจกห้องครัวนะครับห้องครัวจะมินิหน่อยนะครับไม่เล็กไม่กว้าง นะครับ ข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับน้ำก็ถือว่ากว้างพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้แคบ สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาดูบ้านใหม่นะครับบ้านเอื้อนะครับอันนี้เราติดเรดดัดเรียบร้อยนะครับใส่หน้าต่าง นี่ครับ โอ้ครับอยู่สบายครับแบบนี้ นั่งได้นานครับ นี่ครับ มาดูนี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันด้านในครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ ครับมาดูกระจกห้องนั่งเล่นนะครับ ครับมาดูกระจก นี่ครับ เราก็จะมีห้องโถงนะครับห้องโถงอยู่ตรงนี้นะครับครับอยู่สบายครับแบบนี้ นั่งได้นานครับ นี่ครับ มาดูให้ใส่เหล็กดัดนะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับ อันนี้ห้องนอนนะครับ ห้องนอนเราก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานเกล็ดออกแล้วก็ติดกระจก นะครับ ดูลายพื้นครับเป็นพื้นไม้นะครับ น้ำก็ถือว่ากว้างพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้แคบ นี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันด้านในครับ เป็นประตูบานเลื่อนนะครับนี่ครับ ประตูแล้วก็ใส่ เหล็กดัดทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาดูบ้านใหม่นะครับบ้านเอื้อนะครับอันนี้เราติดเหล็กดัดเรียบร้อยนะครับใส่หน้าต่างดูห้องครัวนะครับห้องครัวจะมินิหน่อยนะครับไม่เล็กไม่กว้าง นี่ครับ ข้างหลังเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับ ชึบ โอเคครับเปิดออกมาก็จะเห็น ภาพวิวแบบนี้แหละครับ ครับอยู่สบายครับแบบนี้ นั่งได้นานครับ นี่ครับ มาดูห้องนั่งเล่นนะครับ ครับมาดูกระจกครับอยู่สบายครับแบบนี้ นั่งได้นานครับ นี่ครับ ครับมาดูเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ นี่ครับ ประตูแล้วก็ใส่ เหล็กดัดทั้งหมดนะครับ ห้องนอนเราก็ติดกระจกเหมือนกันนะครับเอาบานเกล็ดออกแล้วก็ติดกระจก ครับ ดูลายพื้นครับเป็นพื้นไม้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันด้านในครับ ด้านในนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับ อันนี้ห้องนอนนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อย รีวิวบ้านหลังใหม่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันด้านในครับ ด้านในนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องนอนกันครับ อันนี้ห้องนอนนะครับ ดูห้องครัวนะครับห้องครัวจะมินิหน่อยนะครับไม่เล็กไม่กว้าง